ภารกิจของเราก็คือ บริการลูกค้านอกสถานที่นะครับลูกค้าของเรานี่ใช้เวสป้า GTV 300นะครับอาการก็คือ ตัว นะฮะระบบเรือนไมล์ไฟฟ้าเนี่ยหลอดไฟของ น้ำมันเครื่องฮะ ปกติแล้วมันจะต้องเปิด on ไฟจะต้องติดและสตาร์ทเครื่องระบบการหล่อลื่นทำงานไฟมันจะต้องดับลง นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือตัว level indicator หรือว่าตัวบอกระดับน้ำมันนะครับมันมีอาการก็คือ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่ เทน้ำมันขึ้นแล้ว ก็คืออย่างที่เราตรวจเช็คกันก็คือสายไฟมัน ช็อตหลวมแล้วก็ขั้วหลอดก็ไม่ค่อยดีแล้วมันมีคราบเกลือนะครับคราบเกลือก็ น่าจะเป็นความชื้นที่มันเข้าไปครับ ทำให้ ระบบไฟไม่ทำงานทีนี้ผมจัดการให้พี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ปกติเรียบร้อยดีครับก็ ขอบคุณครับพี่ นะฮะ หากพี่มีอะไรนะฮะ เรียกใช้เราได้ตลอดนะครับ เราทำการวัน ปกติแล้วก็วันเสาร์นะครับ ครับยินดีที่ได้รับใช้ครับ ขอบคุณครับ